เขาทอดยทุกเรื่องราวท้าโถมแ,แม่ไม่รัก,กน้องเกลียด,ดนคนรักล่งเลงเอาใจช่วยสกายหรือพลนวัต จากละครฟากฟ้าคีรีดาวตอนจบคืนนี้ไม่เป็นไรค่ะคนนวัตใครไม่รักนะคะแฟนละครรักเราสองเราก็รักค่ะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับพนนวัตนะคะกับบทบาทสกายในฟากฟ้าคีรีดาวนะคะหลายคนก็ลุ้นกันเหลือเกินค่ะว่าความรักของเขาในค่ำคืนนี้เนี่ยนะคะ จะลงเอยอย่างไรนะคะหรือว่าจะไม่ลงเอยอย่างไร <c oughs> เพราะว่าเราหาไปดูอะไรที่ไหนไม่ได้จริงๆนะคะเพราะเป็นเรื่องที่ว่าทางของเป่าจินจงหรือว่าซอน,นุษปริยน,นุชยเนี่ยเขาพลอดเรื่องขึ้นมาเอง<ช>นะคะ,คะหลายคนตอนนี้ในกระแสนะคะก็เริ่มเขียนตอนจบกันแล้วท้ายกันไปต่างๆนานาคะ่ะตอนนี้พลอยู่พลอยสวัสดีค่ะวสวัสดีค่ะ นี่อยู่ห้องนอนหรือว่าห้องรับแขกคะ <c oughs> ้วอยู่ที่ไหนคะห้องรับแขกครับ <c oughs> อยู่กับใครคะ <c oughs> อยู่คนเดียวครับตอนนี้อยู่คนเดียวเอออยากจะทัวร์ห้องนอนพลเหมือนกันนะคะเนี่ยแลอ้าพลคืนนี้ภาฟ้าคีรีดาวจะจบแล้วนะเออครับผมค่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับค่ำคืนนี้แฟนๆเนี่ยนะคะจะได้ลุ้นอะไรกับเราบ้างคะก็เออ จะได้เห็นถึงปมที่ปูมาตั้งแต่ตอนเรื่องว่าว่าว่าจะคลี่คลายยังไงตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นทุกๆปมเลยไม่ว่าใครจะสงสัยว่าคนนี้เป็นลูกใครหรือว่าคนคนนี้จะถูกถูกแม่ยอมรับไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะได้เห็นทุกปมอว่าจะคลี่คลายยังไงเพราะตอนนี้คนดูเนี่ยเขารู้หมดแล้วแต่ว่าอยู่ที่ตัวละครละว่าจะเฉลยจะบอกกันยังไงใช่ไหมคะ ใช่ใช่ครับผมจะพูดสักทีเมือ่ <laughs> อไหร่ค่ะอ๋อ <laughs> จะพูดสักทีไหมเออค่ะแนวแนวที่เราจะได้ชมวันนี้มันจะมีแนวอะไรบ้างคะแนวโรแมนติกดรามา่าแอคชัน่นหรือยังไงบ้างคะ,ะมีหมดเลยครับมีทั้งแอคชัน่นมีทั้งดาราม่าแล้วก็มีทั้งโรแมนติกด้วยครับวันนี้มีหมดเลยอขอขอดรามาะะ่าหน่อยค่ะดราม่าของพลจะเป็นประมาณไหนก็ดราม่าเรื่องครอบครัวนี่แหละครับว่า สุดท้ายแล้วครอบครัวจะลงเอยแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นซีนดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะผแอคชั่นเหรอคะถอดเสื้อไหมคะแอคชั่นยังยังนะไม่ถอดไม่ถอดเอาเพราะที่เราผ่านมาเราเห็นแอคชั่นของพลนี่คือต้องแบบว่าถอดทรงถอดเสื้อต่อยตลอดอ๋ออันนั้นเตะต่อยครับส่วนวันนี้ก็คือยิงปืนยิงปืนช่วยครับคือเราไปช่วยไปช่วยดดนิกาครับผมแล้วเขาจะไม่รักเราเนาะความรักโอ้แต่ ใช่แต่คือสกายรักมากผมก็จะไปช่วยวยตลอดช่วยตั้งแต่ต้นเรื่องันตอนสุดท้ายเลยครับ <c oughs> แล้วเดี๋ยววิเคราะห์ตัวสกายหน่อยได้ไหมสกายเนี่ยทั้งหล่อทั้งรวยทั้งดีไปหมดอะทำไมผู้หญิงไม่รักอะคะมันบกพร่องตรงไหนฮะอาจจะเป็นเพราะว่าสกายเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าแสดงออกเรื่องของความรักไม่เป็นและอะไรแบบนี้ครับผมก็เลยทําให้ตัวนางเอกเนี่ยก็จะแบบเริ่มเอ้ยคนนี้ มันรักจริงหรือเปล่าแต่ถ้าแต่ถ้าดูกันไปนานานๆเนี่ยคือจะเป็นคนที่ที่รักรักใครรักจริงครับผมจหวัตัวสกายหาและพลนวัตล่ะคะสแสดงออกในเรื่องความร<อ>ักนี่ <laughs> เป็นไหมคะรักใครรักจริงหรือเปล่าแล้วพอเป็นครับเป็นคนับพอเป็นแล้วรักใครรักจริงหรือเปล่าคะพลนวัดรักจริงครับรักจริงนี่คิดว่าเขากำลังพูดกับเราเลยนะคะเนี่ย จริง啊อ่ะมีคนชอบฉากที่โรมโนนะใช่ฉากมโนฉากแต่งงานสวยมากอาทิตย์ที่แล้วอ่ะใ่สวยสวยงามมากๆก็เป็นเป็นเป็นฉากที่เขาเรียกว่าไงเป็นการแต่งงานแบบอินเดียจะมีการแบบเพ้นมือมีการคล้องพล้อมอลัยกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นวัฒนธรรมของอินเดียซึ่งจะได้เห็นถึงแม้จะมันจะสั้นๆแต่ก็ เป็นความสวยงามับผมที่น <Ừ. S 2> ำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันซึ่งหลายคนก็บอกมาตลอดว่าคนอ่ะคือแต่งตัวหน้าตาอะไรเหมือนคนแขกจริงใช่ค่ะนะอ๋อก,ก,ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของเสื้อผ้าด้วยแล้วก็เรื่องของตาที่โตอะไรแบบนี้มีความคมคมของของ,ของพวกคิ้วหรืออะไรแบบนี้ก็เลยทําให้แบบมีมีความเหมือนอินเดียครับผมอทิที่แล้วนอกจากพูดกันถึงเรื่องฉากแต่งงานแล้วยังพูดถึงน้ําตาลูกผู้ชายด้วยค่ะ,คะสงสารมากๆ ที่ทะเลาะกับแม่เนะเาะฉากนั้นเป็นยังไงบ้างการเข้ากับพี่นกสินใจก็อ,อย่างที่พี่นกบอกแหละครับก,ก,ก็ก็เกรงพอสมควรครับแต่ก็เราก็ต้องเล่นไปตามไปตามอารมณ์นะตอนนั้นอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นตัวของสก,กายนีย่เป็นตัวที่อาตามหาแม่ตั้งแต่ตามหาแม่มานานแล้วอะไรเงี้ยเราพอเจอแล้วถูกแม่ปฏิเสธมันก็จะเกิดความน้อยใจความไม่เข้าใจว่าทําไมแม่ถึงได้ปฏิเสธเราจะแบบแม่มีเหตุผลอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอกืก็จะ ก็จะมีเป็นซีดาม่าันเกิดขึ้นค่ะคุณพ่อฉัตรชัยเมื่อกี้นะคะก็ฝากถึงลูกชายเหมือนกันนะเข้ากับพี่นกเป็นไงบ้างคะก็เข้ากับสองนกก็เลรงทั้งสองนกเลยครับแต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะของนักแสดงรุ่นเราที่ได้มีโอกาสเข้ากับนักแสดงมากฝีมือแบบนี้ถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่แบบได้ได้เข้ากับนักแสดงแบบรุ่นใหญ่เงก็จะ แบบเหมือนเราได้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับอืมอ่ะคืนนี้จะจบแล้วนะคะเสียน้ําตาไหมครับพลอ่าเสียน้ําตาไหมเพราะตอนนี้นี่มีกระแสมาเเออว่ามีคนตายตายตายในในละครเรื่องนี้นะใครตายใช่ใช่ครับมันมีคนตายแน่นอนครับมีมีคนจะต้องสูญเสียแน่นอนตอนนี้ต้องต้องต้องไปดูบอกไม่ได้นี่ถึงถามว่าเราต้องเสียน้ําตากันไหม จะได้เตรียม้าเพดหน้าก็เตรียมไว้ก็ดีครับผมอาจจะมีซีนราม่านิดนึงให้แบบอย่าทำอะไรทำร้ายจิตใจพี่นะคะหมอไม่แล้วครับเกิมแล้วเกิ่มคิดว่าคืนนี้ต้องขึ้นหลายคนบอกวต้องขึ้นแบบว่าอันดับหนึ่งแน่ๆเลยนะคะอ๋อก็ ก็หวังจะเป็นเช่นนั้นครับผมก็ต้องก็ต้องขอให้ทุกๆคนช่วยกันดูสดด้วยครับผมดูช่วยช่วยกันลุ้นช่วยกันติดตามกันไปพร้อมๆกันค่ะครับค่ะมีอะไรจะฝากพูดถึงอินน้ำหวานไหมคะก็อินน้ำหวานนะครับก็ก <c oughs> <c oughs> ็ฝากว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกันแล้วกันนะครับก็เ,เป็นนักแสดงรุ่นใหม่เหมือนกันที่ที่ที่ฝีมือดีมากๆครับผมก็อยู่ในกองแล้วก็ทํางาน ไปอย่างอัพริกา์ครับอืมค่ะขอบคุณมากนะครับพลขอบคุณนะคะพลดูแลสุขภาพว่าจะรอติดตามคลิปร้องเพลงเรื่อยๆนะคะเป็นกันค่ะขอบคุณค่ะติดตามกันค่ะฟากฟ้าคีรีดาวตอนจบคืนนี้นะคะค่ะสทุ่มบห้นาทีช่อง3ามกด33ค่ะ